คำทอง เอาแม่จุใส่ละแม่มาเด้อบัดนี้แม่ คำทองเอ้ย แม่มาแล้วเข้ากับแก้วปิ้งไก่ยังหอนมาเถิดนาอย่ามัวแง่งอนมากินข้าวก่อนแดดสวยพอแห้งครับขอบคุณหลายๆครับ นี่แม่ว่าเอาไปซื้อปลาแดกบองเด้อลูกเด้อพ่อนะอันหิวเข่ากันได้จังสิพ่อได้ขาแม่พ่อ มาไปล่ะ มาเปียคอยมาสวยแถวนั้น
มาแล้วทองมาแล
หัวหมู้ลูกผูขึ้นมาสองมือชี้หน้า
ว
ในตามันแดงกูหิวแทบตายไถนาไหลแปลงหิวแทบลงแดงเมืองมัวทำอะไร
ใส่ละบักทองเลย
สวยเพียนไง แม่นเจ้าเห็นอย่างอยู่แม่
เอาแม่ไปวัดไปว่าทั้งไปเงี้ยงานเพิ่นน้อง
ไปวัดไปว่ากับเดี๋ยวค่อยไปสวยแถวนั้นเนี่ย
เอานี่เขาถือไว้ก่อน
อันนี้แม่หยังเนี่ย
ปลาแดก
ปลาแดกเชฟไพฑูรย์น้ำปลาร้าปรุงรส
นี่ละแม่ไปเงี้ยงานเพิ่นแม่ได้แต่เขาห่อหนึ่งกับปลาแดกนี่ละท้องเอ้ย กินสลากินสะกิน
ไปเฮียนงาน ได้เข่าเหนียวห่อหนึ่งกับปลาแดกกว่าหนึ่ง
แม่ทอง
เปียงคอยเอามาหน่อยเดียวแต่บ้านเต็มเมียงเพิ่นป้าหัวเต็มเข่าปูนขนม
กินรถละ
เห็นว่าพี่น้องบ้านคำใหญ่ห่อเอาเต็มเป็นปุ่มเป็นเป่า
แม่หัวได้จำนี่ละ
เอาว่าแม่นเห็นแต่บ้านคำใหญ่ตัวห่อเอา พี่น้องบ้านกุดโดนพระกันห่อเอาเบิดบ้านเบิดเมียงตัวเขาไปในครัว
หัวหยัง
ห่อสิ้นนี่แล้วล่ะ โดยเฉพาะหมูขางัวเด้อ
แม่หัวมาท่านเพื่อท้อง
ทำนี่มันบ่ยิ้มดอกเอาไว้สั้น
เอา โอ้ย
สองมือหัวลูกผูขึ้นมาสองมือชี้หน้า ตามันแดง
อันนี้ใส่เข้าไปมันก็แสบกับอิ่มมือเก่าล่ะ
ผงชูรสเนี่ย แต่กูกินผงชูรสหัวโลกหัวหลอนเนี่ยตีเสียนะ ผงชูรสกับพ่อกินนึงกัน
อย่ากินนะมันแพงมันแพงมันแพง
มึงนั่งลงหัน มึงนั่งลงแก่กันเถอะนะเลย
นั่งลงยังไหนต้องทำไมยืนแม่กะขาสั่นอยู่
นั่งลง ห่วยแล้วก็บอกยากเดี๋ยวนั้น
เอา ไม่กลับแทนแม่เนี่ย
ของหมู ลูกผูขึ้นมาสองมือชี้หน้าในตามันแดงกูหิวแทบตายไถนาไหลแปลงละหิวแทบลงแดงมึงมัวทำอะไร เป็นคุ้ยเห็นไหมพี่อันนี้แมันขาดอันนี้แมันไถนะ
โอ้ยแต่เป่าแจ้งกัดยากไปแห้งละหามือ
เขาก็เอามาห่อน้อยน้อย เขาก็เอามาห่อน้อยน้อยสิพ่อน้ำย่อย กูใดจังใด
มึงกินอิ่มเบิดบ้านหนูตัวเดียวถามมึงเนี่ยเพียงน่ะ
แม่บอกเขา น้อยแม่บอกข้าวน้อยแต่ยัดจนแน่นในกินเถิดดวงใจอย่ามัวโกรธา
สมังบัวหูจักบุญคุณเข่าคักแน่แท้ มาวี่ทิมจังไหน กูซัวสีเฮ็ดได้ หลังสู่ฟ้าหนาสู่ดิน
เอามาซ้ำนี่ กูกินบ่อิ่มดอก
กะล่องกินเบิ่งสเปียง
เอาไปจังหันจังเพี้ยนมึงมีแต่แนวเดียวดิมีแต่ลาบงัว เอาไม่รู้ไม่กินกับปลาแดกนี่เดียว เอาไปหลวงพ่อมาสั่นมีแต่แนวดีๆ
อย่าบอกจังสันอย่าบอกจังสัน
แปะปวดแอกมาขามันเนี่ยเหมือน
จังไหนอยู่นี่แม่มึงได้นี่ท้องแม่มึงได้นี่
แม่กระซ้างทอมมือนี่มึงต้องตายบักท้องสูตรนี่แม่เอ้ย บานี้เลยไปปวดแอกบานี้ ปวดเอาแอกจากคอควาย โอ้โอ้ โอ้ยหมอแค่โจเป็นควายตีเดียวบอกอยู่นี่ห่วย เอาใส่คอใส่คอ ถือเอาบ่เนี่ยจับเอา
เล่นเลี้ยงไหนข่อยคือบ่ได้เป็นคนน้ำข่อยจักอย่าง คันว่าขุนแผนก็เป็นมา กาลเกตก็เป็นมาเลี้ยงนี่จางคักเป็นนอนคุ้ยบัดนี่
เป็นยังกระแสดอก20 บาทในห้อง300ปานนั่นน่ะ เอาแตงเอาตะกี้กับบ่แตงเอาแน่นอน ยังไปพูดยังไป คุยกับเจ้าเมียนยางซาคุยกับไหน เราบ่อยากยางเว้ย
โอ้ยแต่กูแย่งเรากับบ่แย่งเรายังสิกูยางเลี้ยวอีกอยู่
แอนกินหาซื้อแตกยังเราเบียร์เนี่ย
อ้าวห้อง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 หากินข้อมึง
เว้ยกับว่ายางเข่ากับหัวมาเนาะ ทองขัวไทยไล่ตีแม่ชีวิตแม่แทบมรณาเลือดแม่หยดเต็มพื้นพระสุธาผู้คนชี้หน้าว่าบักทองฆ่าแม่
มึงเอาแอกมาอย่างท้อง
โอ้ยคุยกับไปหาน้ำเสื่องเอาละ
มึงตายแท้แน่นอนอีทองมาเหมือนมึงต้องตาย ตายเอาเพื่อน เอามึงบ่ตายเถอะ ว่าโท หัว
มึงสักส่วนให้กูนะบักทองเด้อแล้วมันกูเลยสมบทสมบาทคักซ้ำมือเนี่ย
นอนตายลบไปหัดใส่หลังห่อเข่าเลยล่ะ เอาห่อเข่ามาสิเกียนบ่นี่ โอ้ย ป้าโท
เว้ย เอามา100 มึงฆ่ากูฆ่ากูแน่ บาปกรรมน้ำไหลมึงเลือดทองเนอะ มึงกินไหนมันเหมือนตะเขาอันกูห่อมาให้นะถ้ากูเวลากูเฮียนงานมากกับพอแห้งแล้ว มึงก็จะงูจากบุญคุณของเขาจำลงไปกับผงชูรสนั่น มึงจำลงไปกับปลาแดกกัน ไอ้กี่กูให้กินกับเกียร์หนึ่งตัวปลาแดกยังแพ้กูเกียร์ผู้ตัวบอกท้อง มึงจะมาสวมมาซ้ำกะแก หาแม่มันติดคอมันตายเลยไหมเนาะ
เอาคือว่าเขาขาดตายแล้ว คือจมดีจ้ะ คนเจ้าตายแล้วเอ้ย
กูจมในวิญญาณกูดีละกูสู้
โอ้ กินคำไหนกะแค้น อื่นกับบลงบ่เนี่ย เอ้า แม่ข่อยคือตายบ่เนี่ย แม่ แม่
บ่ตายจะได้ถึงแอกกับประดันบักทอง
แม่
เออให้กอดแม่เนี่ยท้องเออเอาตายแล้วโอ้ยเสร็จแล้วกระตุก
แม่พวงมาไล่ลูกขาดต่อแม่ โอ้ยแม่ก็ตายแล้วบัดนี้
เอ้ยตายกับบ่ตายดีๆเนาะแม่เนี่ยท้องเอ้ยกองกดกองกอ
ว้าย เขาก็อื่นมาล่วงดอกแม่ก็ตายเลือนย่อยย่ำยางอยู่ เอาไว้สักก้อนดอกอันนี้ก็ได้มันขาดแล้ว
ตายแล้วจี
ตายแล้วเอาตัวกินน้ำสักก้อนดอก อื่นมาล่วงดอกแค้น
ฮะ
แค้น
เป็นยังเจ้าจังคอยแคน บักทอง บักซาซัวโดดที กูว่าแล้ว มึงเนี่ยซัวอีหลีบักทอง ฆ่าแม่เจ้าของ
ค่อยศูนย์ไหม
โอ้ยกินปลาแดกแล้วไม่ตำหากี่ข้อมือ
เดี๋ยวไม่ยังเนี่ยไม่ได้
โอ้ ย ไม่ยังอีก
โอ้ย เอามันถุงน้องหางเคียงต้น เขาใส่ไปละนั่น
โอ้ยหลวงพ่อกูเลยจิกหนีบ่แล้วล่ะเนาะทุกคน
ลุยแล้วพี่ ลุยแล้วล่ะไป
ว่าแม่นน้องงัวเนาะหามเลย ย่อยย่ำยัง
ทองขวาไทยไล่ตีแม่
บ่ท่านจบจิ
ชีวิตแม่ แทบมรณาเลือดแม่หยดเต็มพื้นพระสุธาผู้คนชี้หน้าว่าบักทองทรพี แม่เจ้าภาพเขาเตรียมผ้าเข่าไปเนาะนี่เนาะ เตรียมแล้วเนาะแม่เนาะเตรียมแล้วเลี้ยงเชิญเลยนะครับเด้อตอนนี้เลยครับผม ก่อนมันตายแทนข้าน้ำนมเอาดินถมเป็นกรุเจดีย์ที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละเจดีย์ว่าบักทองข้าแม่นั่นแหละเจดีย์ว่าบักทองข้า แม่ ห้ามเอาเปลี่ยนตัวอย่างเด้อพี่น้องอันนี้คือตัวอย่างที่บ่ดี ข้าบุพการีปิตุขาดมาตุขาดนี่มันบ่แม่นแนวดี อ้าวบาดนี้ลงไปสะกอนเลี้ยนเชิญเจ้าภาพของเฮา เกินมาได้ทำการเอิ่นเชิญเอาดวงวิญญาณ